ครับ Mazda 2 ครับ Skyactiv ปี 2018 คันนี้นะครับ เข้ามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ก็มีน้ำมันเครื่อง และฟอกฝัดน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศนะครับ สำหรับคันนี้เราจะใช้น้ำมันเครื่องของโมตุลนะครับ สังเคราะห์แท้ 100% ครับ ในกลุ่มของ H-TECH นะครับ 5W30 นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ กรองจะใช้กรองของเดนโซ่กรองอากาศก็จะใช้ของ SKURA นะครับสำหรับน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ที่เราจะทำการฟอกฝัดและเปลี่ยนถ่ายเนี่ยนะครับ น้ำมันเกียร์เราจะใช้ของโมตุลครับ เป็น ATF VI นะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ เป็นน้ำมันเกียร์ที่เป็นสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ ของโมตุลทำการฟอกฝัดโดยผ่านเครื่องนี้ก็จะ ดึงน้ำมันเกียร์เก่านะครับ เข้ามาทำความสะอาดในเครื่องนี้ มากรองเสร็จเรียบร้อยมาทำความสะอาดให้น้ำมันเกียร์ ในเกียร์สะอาด แล้วก็ดันทิ้งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ของโมตุลนะครับ ที่เป็น ATF VI นี่เข้าไปในจำนวน 8 ลิตรนะครับ สนใจนะครับฟอกฝัดน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ service ได้ที่ร้าน Tanakit Autoservice นะครับ ขอบคุณครับ